นี่ กินทำไมตรงหัว เดี๋ยวมันขม ปานเต้าเต้
อืม
หลานหลานชวนไปโอ้
อืม
อืมมาค่ะปลาหมึกนี่ อันนี้หั่นแล้วนะคะ อืม อืม
ฝาก เอฟ ซี กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ตาจะมาทำอะไรครับ
ตาอาตาจะมากินข้าว
กับอะไรครับ
กับแตงกวา
กุ้ง กับกุ้งกับปลาหมึกครับ
เนี่ยครับ กุ้งปลาหมึกครับทุกคน
นี่กับกุ้งกับปลาหมึกไง
กินเลยครับแม่ มาครับ กินด้วยกัน อ่ะช้อน
มาค่ะ มากิน น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่ะ กินไหม
จิ้มกุ้งค่ะ กับปลาหมึก
ไม่กิน
ขออนุญาตคลุกไปอย่างนี้เลยครับ
หนูก็บอก
กินทางนี้นี่ กินทำไมตรงหัว เดี๋ยวมันขม ปานเต้าเต้
อืม
หลานหลานชวนไปโอ้ <laughs> ตก ตกอะไร
ตกเขมร
หลานหลานชวนไปเที่ยวคำชะโนดโอ้วัดที่ไหนเด้อ
อืม
อืมมาค่ะปลาหมึกนี่ อันนี้หั่นแล้วนะคะ อืม อืม
สไตล์ผมก็ต้องคลุกอย่างนี้เลยครับ หอมอร่อยครับ
เอาอีก เอาอีก
เอาข้าวบ่ กินไปบ่ กินข้าวกับกุ้งไหมโอเอากุ้งไหม
เออเอากุ้ง ไม่เล่นไหม
ชอบกินแต่ข้าวเปล่าๆอืม
น่าค่ายทำไม
ใส่กับอย่างนี้เลย
น้องต้าจะชอบกินข้าวเปล่าๆครับทุกคน ถ้าใส่ปรับกลับจะไม่ค่อยกิน
นี่โอกินอันนี้อร่อย
กันหลอกมาแป๊บเดียวเจ้า
อืมกินดอกไม้แป๊บเดียว
พี่กิ๊กก็ทำให้นะครับ เขากลับมาจาก
พี่เขาได้มาจากระยองค่ะ
อืมอะไร
ซื้อมาจากระยอง ตลาดระยอง ก็มาปีใหม่ มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึก
ทั้งปลาหมึก
มีทั้งกะปิ
ทั้งกะปิ
อืม
อืมแซ่บๆเลยครับน้ำจิ้ม
ครับเอ็มจะเป็น
อืม
เม
อืม
เอาอีก เอาอีกอ้ำอ้ำเอาอีก
อืม <laughs>
อืม
เอา
กินปลาหมึกก็ไม่กิน กินแต่ข้าวเปล่าๆ มันไม่ได้ทำต้มจืดให้กิน
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ไม่ต้องมามองหน้า ไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอา แซ่บๆครับทุกคน
อืมแล้วนั่งกิน
หนูจะกินข้าว ไอ้ต้นหนูจะกินข้าวแล้ว
โอ้จะถ่ายคลิป เนาะ
หนูจะถ่ายคลิปกิน
อืม
ถ่ายคลิปกิน
อ่ะ ขอบคุณครับเราจะกินผัก
อ่ะ บ้า
อืม อืม
เอา
หนูจะกินผัก
น้ำจิ้มอร่อยเลยครับเนี่ย
นี่นี่ผัก
อืม อืม
เหนื่อยผักอืม
ครับน้ำเอามาให้อ่ะ
อืม
อ่ะ
อืมอร่อยค่ะ กินกับมือนี่แหละอร่อย
มีไข่แน่นๆด้วยครับทุกคน
เขาซื้อ ใส่ลังโฟมมา หั่นแล้วนะคะนี่ มีไข่ด้วย อืม เอาช้อนเก็บ
อืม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  อืม
กินข้าวด้วยอ่ะ
กินข้าวก่อน อืม
อืม นี่ค่ะปลาหมึกมีหนวด
มันเด้งดีนะแม่
อืม
มันนึบๆนะเนาะปลาหมึก อืม
กินผักด้วย
เนาะ
นี่
อืม
อร่อยจริงครับทุกคน ปลาหมึกจะหอมๆ
ไข่เต็มเลยค่ะ
ไข่แน่นๆ
กินไหมไข่ปลาหมึก <laughs> สายนา
อืม
ไม่มีพริก
มีพริกเนี่ยเนาะอร่อย อืม อืม
อย่าอยากกินพริก แฉบทำไม และแฉบข้อมือนะตังนะ
อืม
<laughs> จะได้
ฉลาดมาก หลานคนนี้ อยากกินพริกทำไมเดี๋ยวแสบเหมือนอาตังหรอก พี่ตังว่า
มันเบิ้ลหัวยาแล้วน่ะ
กินได้ตอนนี้ มือแม่ดำปิ๊ดปีเลยครับ
มันคุมได้ มันคุมได้แล้วล่ะ
เดี๋ยว มันขมบ่
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อน
คุมได้ อืมอืมเอ้ยออก
อืม
ตัวจะนั่งไปยังไง
อืมอืมเนาะกินผักเก่งใช่ปะ อืมอืม อร่อยไหมบอกท่านผู้ชมก่อน อร่อยไหม
อะไร
เรียกผักอะไรนะ
ไข่แน่นๆจริงๆครับทุกคน
จะลด จะล็อก อะไร อืม อร่อยค่ะ เอาอะไรครับ อ๋อเอาผักอ่ะ
อืม เออคนเก่งเนี่ยรู้จักกินผักด้วย
น้ำพริกซีฟู้ด อืม อืม เหนียวไหม จะกินทั้งตัว กินมือเลยค่ะ อร่อย ผักเยอะแยะทำไมไม่เอามา
แม่ชอบกินไหม
ชอบเลยเนาะปลาหมึกกับกุ้ง พี่กิ๊กเขาซื้อมาเยอะแยะทำกินสามวันแล้ว
เรามัวแต่
มัวแต่ไปกรุงเทพ ลูกชายก็ไปภูเก็ต ไปนอนภูเก็ตสองคืน ส่วนแม่ก็คอยที่กรุงเทพ สี่คืนทั้งหมด นอนกรุงเทพสองคืนเอาไปนอนภูเก็ตสองคืน
อืม
จะเอา
อืม
จะเอา
อืมครับ
ทำอะไร
ถ่ายคลิปครับ
นี่
อืม
มัน
ครับ
น้ำได้ขี่เครื่องบิน น้ำบอกว่าชนก
เด้งๆเลยครับเนื้อ
น้องเจอน้ำก่อน
ลูกชายเขาขี่เครื่องบินเขาว่าโอ้ยแม่ตอนขากลับเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยค่ะว่าหมอกมันอยู่หมอกเยอะ แล้วก็มัน
กินข้าว กินข้าวกัน
มันอยู่ ใต้ อยู่ใต้เครื่องบินเครื่องบินบินบนหมอก <laughs>
อืม
มืด คนอะไรเออ กินข้าวเปล่าๆเมื่อไรจะโต โอ้แม่พูดก็ข้าวกระเด็นลง
ครับก็ นับคลิปนี้กินกุ้งปลาหมึก ลวกก็อร่อยนะ
อร่อย
ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
แต่ว่ากัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
นน มันก็
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ